ซูเลียน เจ้าแห่งกาแฟ กาแฟดำผสมโสม ถ้านึกถึงกาแฟต้องซูเลียน เอาใจวัยรุ่นที่ชอบกาแฟดำ ไม่ใช่แค่ดำธรรมดานะครับ ผสมโสมซะด้วย Coffee Plus กาแฟดริปผสมโสมครับ เป็นกาแฟคั่วบดแท้ที่มาจากกาแฟอาราบิก้า 100%เป็นส่วนผสมระหว่างเม็ดกาแฟอาราบิก้าบราซิล และเม็ดกาแฟอาราบิก้าเอธิโอเปีย เป็นกาแฟคั่วระดับกลาง นอกจากเมล็ดกาแฟที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้ว เรายังใส่โสมแดงเกาหลี เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับกาแฟของเรา ซึ่งโสมเป็นส่วนหนึ่งในสมุนไพรที่ได้รับความนิยม และนำมาใช้ในการดูแลและบำรุงร่างกายอยู่แล้ว Coffee Plus กาแฟดริปผสมโสมนี้ รสชาติเข้มข้น ดื่มง่าย แคลอรี่ต่ำ เพียงแค่ 40 กิโลแคลอรี่ต่อซองเท่านั้น ที่สำคัญไม่มีน้ำตาล ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยครับพี่น้อง วิธีการดื่มก็ง่ายแสนง่ายมากเลยครับ 1. เพียงแค่ฉีกซอง ฉีกปากถุงกาแฟดริป แล้วนำถุงกาแฟดริปเกี่ยวกับถ้วยกาแฟ 2. เทน้ำร้อน 150 มิลลิลิตร ลงไปในถุงกาแฟดริป และปล่อยให้น้ำร้อนไหลผ่าน ง่ายไหมครับ และ 3. รอให้กาแฟในถุงหยดลงในถ้วยกาแฟจนหมด จากนั้นก็ดื่มได้เลยครับ แค่นี้ทุกคนก็จะได้ดื่มด่ำกับกาแฟดำรสชาติเข้มข้น พร้อมกลิ่นหอมละมุนละไม และยังได้คุณประโยชน์จากโสมแดงเกาหลีอีกด้วยครับ 1 กล่องบรรจุทั้งหมด 10 ซองนะครับ สะดวกมากๆ จะพกพาไปที่ไหนก็ได้ เพียงแค่เติมน้ำร้อน ก็ดื่มด่ำกับความเข้มข้นของรสชาติกาแฟได้ทันที เพื่อนสมาชิกครับ ราคาขายเพียงแค่ 330 บาท ราคาสมาชิกเพียงแค่ 279 บาทเท่านั้น มี PV อยู่ 29 PV นะครับ และ BV 143 BV นอกจากนี้เรายังมีแบบเป็น PMM Set 1 Set ทั้งหมด 5 กล่อง อยู่ในบรรจุผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม และที่3กล่องนั้น พร้อมแถมแก้วเซรามิกแบบ handmade โลโก้ซูเลียนไปเลย 1 แก้วฟรีทันทีใน 1 เซต มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสั่งก่อนได้ก่อน จะสั่งไปดื่มเองหรือฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง หรือคุณที่คุณรัก แนะนำเลยครับ ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ Coffee Plus กาแฟดริปผสมโสม ซูเลียน ต้นตำรับกาแฟโสม เจ้าแรกของเมืองไทย